ข้อสอบวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้น ม สาม เรื่อง ปัญหาสุขภาพในชุมชน ข้อ หนึ่ง ข้อใดกล่าวถึงความหมายของปัญหาสุขภาพของชุมชนได้ครอบคลุมมากที่สุด ก สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อประชาชนในชุมชน ข สิ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพอันเนื่องมาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ก สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อประชาชนในชุมชน ข้อ สอง ปัจจัยใดส่งผลให้คนในชุมชนเมืองส่วนใหญ่ไม่ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพ ก มีสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตมากกว่า ข ความเร่งรีบในชีวิตประจำวัน ข ความเร่งรีบในชีวิตประจำวัน ข้อ สาม เหตุใดชุมชนเมืองจะมีปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากกว่าชนบท ก มีสถานบันเทิงสถานเริงรมย์มากกว่าชนบท ข เด็กวัยรุ่นในเมืองเข้าสู่วัยรุ่นเร็วกว่าเด็กในชนบท ก มีสถานบันเทิงสถานเริงรมย์มากกว่าชนบท ข้อ สี่ เหตุใดในชนบทภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงมีคนที่ป่วยเป็นโรคพยาธิจำนวนมากกว่าภาคอื่น ก มีการจัดการห้องน้ำที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ข ขาดความรู้ในการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง ข ขาดความรู้ในการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง ข้อ ห้า ข้อใดเป็นแหล่งข้อมูลของข้อมูลปัญหาสุขภาพในชุมชน ก ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ข ผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการ ข ผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการ ข้อ หก ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลบ่งชี้สภาวะสุขภาพของชุมชนในด้านการเจ็บป่วย ก การขาดการตรวจสุขภาพ ข เหตุการณ์เจ็บป่วยที่สำคัญ ก การขาดการตรวจสุขภาพ ข้อ เจ็ด ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยทางระบาดวิทยา ก ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ข ปัจจัยด้านสถานบริการสุขภาพ ข ปัจจัยด้านสถานบริการสุขภาพ ข้อ แปด การมีสุขนิสัยที่ดีสามารถช่วยแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชนได้อย่างไร ก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ข ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ข้อ เก้า หากนักเรียนพบว่าในชุมชนของนักเรียนมีแหล่งน้ำขังที่เป็นที่อยู่อาศัยของลูกน้ำจำนวนมาก นักเรียนสามารถช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร ก ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน ข ร่วมมือกับคนในกลุ่มชุมชนช่วยกันทำลายแหล่งน้ำขังและหยอดทรายป้องกันลูกน้ำ ข ร่วมมือกับคนในกลุ่มชุมชนช่วยกันทำลายแหล่งน้ำขังและหยอดทรายป้องกันลูกน้ำ ข้อ สิบ หากพบว่าในชุมชนของนักเรียนมีปัญหามีแหล่งขยะ มีกลิ่นเหม็น คนในชุมชนควรมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาเหล่านี้เช่นไร ก แยกขยะใส่ถุงให้มิดชิดและทิ้งในที่ที่ทางการจัดไว้ ข นำขยะไปทิ้งในจุดที่ไกลจากชุมชนของตนเอง ก แยกขยะใส่ถุงให้มิดชิดและทิ้งในที่ที่ทางการจัดไว้